ชมกันต่อครับชมกันต่อ ดงปลาไหลครับดงปลาไหล10 กว่าปีแล้วครับนี่10 กว่าปีไม่ได้ขุดนะครับ โอ้ตัวใหญ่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 เลย โอ้ <laughs> โอ้ ไหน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 
โดยยืนเด้อมา ว่าต้องโดย
เออนี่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  ตัว โอ้อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ครับ โอ้ โอ้อย่างใหญ่ครับโอ้อย่างใหญ่
ทำเอง ทำเอง
นี่เอาไปให้ด้วยนะนี่ แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แต่แค่นั้นไม่ต้อง
เยอะครับตรงปลาไหลเยอะ เอาไปหลายตัวแล้วครับ ไปเลย แบ่งกันครับแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ ปลาไหลเยอะครับปลาไหลเยอะ โอ้ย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  มงเกมงเก อ้าว โอ้ เอาขึ้นรถน้ำโอ้ใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่มากเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> เยอะ10 กว่าปีแล้วมันเยอะปลาไหลเยอะ เนี่ยตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ อานงก็เยอะ โอ้โหยังใหญ่ครับยังใหญ่ ยังใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวมันตายแล้ว โอ้ยังใหญ่เลยครับ เยอะจริงครับเยอะจริง เยอะจริงครับ แย่งกันครับแบ่งกันแบ่งกัน เอ๊ะ รอลุ้นครับรอลุ้น ดงปลาไหลครับปลาไหลก็ไป บนรถ โอ้ได้เต็มถุงเลย ลงวะลงวะลงวะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอาไว้ ตกแล้วนะ เยอะจริงครับโอ้ โอ้ยังใหญ่ ตัวนี้ยังใหญ่ ยังใหญ่ยังใหญ่ เอา ดงปลาไหลเลยครับนี่
ปลาไหลดงปลาไหล
วังไปแทงไปก่อนเท่านั้นโว้ เยอะ
เอาไปแล้ว 3,000 ขายได้แล้ว 3,000 เท่าไหร่
โลเท่าไหร่นี่
โลละขายไม่แพงขายโลละ 60
โอ้ได้เต็มถุงเลย
เนี่ยของมันแน่เหรอนี่มันตรงไปกับของมันแน่ โคตรมองโคตรแน่นอน
ก็มันเอาน้องไอ้กันช็อตเหรอ ช็อตกระเตะ
ช็อต
ช็อตเอียน
พอได้ช็อต แต่มากับคนช็อตพอได้แกน ช็อตเยอะเลย
สองเลย
เยอะเลย ว่ากูเลย สู้กาไปเฮียน
ก็ซอยหมด <laughs> ทำทางก็ทำทางครับ โอ้เยอะครับนี่ เยอะจริงเยอะจริง โอ้โห เอา แบ่งกันแบ่งกัน
สายรถว่าไปได้สายรถ
โอ้โหได้เป็นโล อย่างเยอะ โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
ใช่ จบแสนหนาวอ่ะจน พุ่งพืชเปิด
โอ้
พุ่งพืชแสนมาพุ่งแก๊สเออ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮราซ้าย
สายปลาไหลสายปลาไหล สายปลาไหลครับสายปลาไหล อู้
ที่หลังเราบ้าป
โอ้อย่างใหญ่อย่างใหญ่อย่างใหญ่ โอ้โอ้โอ้
ประมาณบอกสายย่วงบอกสายย่วงอะไร
เตเล่เอาวะเตเล่ โอ้สลบแล้ว จับเอียนตอนสลบ ลุยลุยลุยครับดงปลาไหลลุย ทั้งงูทั้งปลาไหลครับ
ราชนา เออทุกคนทั้งโต๊ะสามพื้นทุก ชอบชอบชอบ
ว่ามีทั้งงูครับ งูดินงูดิน
เรื่องคือเอียนเลย
แต่อย่างเยอะครับ คนละถุงคนละถุง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โอ้
เรียมพี่ ปัดบอกเรียมเก้าพี่
โอ้สายเป็ด โอ้
แก้วรักแก้วรัก
โอ้ติดแล้วติดแล้ว โอ้ ทางนู้นก็ติด ตอนนี้เอาลากโคลนไปก่อนครับ เจอหนูนี่ โอ้มีลูกหนูลูกงู การวิ่งไล่ครับ ปลาไหล เขาเอาไปกันหมดแล้ว เอาไปก่อนนั้นเลยครับ พอแล้วนี่ เป็นโลหลายโลแล้วนี่ โลกว่าแล้ว